กระผมอดิศรเพียงเกษครับ นับถอยหลังเตรียมการเลือกตั้งได้แล้วครับ ยุบสภา หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน พรรคพลังประชารัฐครับ กลายเป็นพรรคพังประชาเละ ประชุมกันเจ็ดสิบแปดเสียงมีมติเป็นเอกฉันท์ขับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและคณะ ยี่สิบเอ็ดคนครับออกจากพรรคพลังประชารัฐ ต้องไปหาพรรคอื่นสังกัดภายในสามสิบวัน ความขัดแย้ง ภูเขาไฟใต้ มหาสมุทรมันระเบิดครับ อยู่ต่อไปไม่ได้ธรรมนัสเขาข่มขู่ว่าอยากได้ตำแหน่งรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติ ประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณแก้ปัญหาโจทย์นี้ลำบากครับ จะเซียนขนาดไหน ไม่มีทางจะเดินหน้าต่อไปได้ ประชุมสภาเมื่อวานนี้ครั้งแรกก็ล่มไม่ครบองค์ประชุมครับ ธรรมนัสยี่สิบกว่าเสียงจะไปอยู่พรรคเศรษฐกิจอะไรผมผมจำไม่ได้ครับและเหเล่ร่อนเป็นสัมภเวสีไป การเมืองเก่าๆครับการเมืองไม่ได้พัฒนาเลย ตั้งแก๊งตั้งกวน เพื่อ หวังตำแหน่งหน้าที่หวังประโยชน์ส่วนตนเป็นเกณฑ์ ชาติจะวิบัติชิบหายอย่างไรไม่ได้คิดถึงครับไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์แห่งชาติแต่ คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองและพรรคพวกตัวเอง การเมือง หมุนเวียนในวังวนการเมืองเก่าการเมืองถอยหลังไม่พัฒนาไม่เกรงใจพี่น้องประชาชน ผมเฉยๆนะครับจะออกจากพรรคพลังประชาเละหรือไม่หรือจะอยู่ด้วยกันคุณก็ไม่มีความชอบธรรมที่จะอยู่ในตำแหน่งอยู่แล้วคดีความเรื่องมันคือแป้งอันนี้ยังอยู่ในความทรงจำที่ไม่ดีของพี่น้องประชาชนที่มีต่อผู้กองแป้งของเราแก้ไม่ตกแล้วครับแก้ไม่ตกการเมืองพอมันตกมันตกเลยครับมันหลุดหลุดเลย ประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณแม้ว่าจะให้เพื่อนฝูงพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาไปตั้งพรรครอรับอยู่ก็อยู่เล่นปาหีกันไปครับแต่ประชาชนไร้ศรัทธาขาดความศรัทธาพรรคพลังประชารัฐประชาชนบอกว่าเป็นพรรคพลังประชาเละส่งผลต่อการเลือกตั้งซ่อมที่เขตสี่จตุจักรแน่นอนครับพี่น้องประชาชนสั่งสอนพรรคพลังประชารัฐซ้ำเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าคุณทำให้ชาติบ้านเมืองถอยหลังเข้าคลองบริหารเศรษฐกิจบริหารโควิด สิบเก้า บริหารเรื่องการเมืองโอ้เยอะแยะครับไปไม่ถึงดวงดาวอย่างแน่นอนให้คณะทหารมาทำการปกครองครับ เจ็ดแปด ปีมานี้ประเทศชาติอายเขาไปทั่วโลกครับ